สวัสดีจ้าท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดต้นไม้เทเวศแล้วนะ มันเป็น
ตลาดก็จะอยู่ติดกับวัดนรนาถสุนทรธิการามนะคะ ใครมาที่นี่อ่ะ เช้าเช้าไม่มีคน ไม่ค่อยมีคน
การเดินทางนะคะ สามารถนั่งรถประจำทางมาได้ลงตรงป้ายเทเวศหนึ่งแล้วเดินข้ามสะพานเทเวศนฤมิตมา จะเห็นป้ายอะค่ะ วัดนรนาถสุทธิการาม เดินตรงเข้ามาตัวร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็ใครที่ขับรถมาเนี่ยสามารถจอดได้ในลานจอดของวัด
ถ้าสนใจมาที่นี่ได้เนาะ อยู่ติดกับวัดวัดนรนาถสุทธิการามนะคะ ที่นี่จะ อยู่แถวนี้ อุ้ยมีทุกอย่างเลยของ ก็เหมือนอยู่ เหมือนตลาดไทยก็คล้ายๆกันนะคะ ที่ขายของตลาดไทยตลาดต้นไม้แถว เอ่อ แถวบางใหญ่ โหร่มรื่น สวยงาม เฮ้ย น่ารักสวย นี่อันนี้เขาเรียกหนวกฤาษี สดชื่นจริงค่ะ ทุกคน มาจ้ะ ตลาดต้นไม้ที่ร่มรื่นที่สุด แล้วไม่ไกลจาก เอ่อ อยู่แถว พระนครตรงตลาดเทเวศนี่เองค่ะ นี่มีทั้งตลาดต้นไม้มีทั้งวัด ถ้าใครจะมาแถวนี้ได้หมดเลย หลังจากที่เข้าวัดแล้วก็มาเดินสวนต้นไม้ สวนต้นไม้แล้วก็มา เข้าตลาดค่ะ ตลาดซื้อของ ไปทำกับข้าวได้เลย ถึงแล้วนะคะ ตลาดบางลำพู อืม ตลาดเช้าบางลำพู โอ้บางลำพูเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะ โอ้ตั้งแต่สมัยเรียนก็ยัง เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ก็ยังเป็นเสน่ห์ผู้คนที่นี่ก็ยัง น่ารักคุยกันสนุกสนาน เหมือนเดิม อืม อันนี้โจ๊กบางลำพู อืม หมูกรอบค่ะยาเส้นยังมีเลยค่ะ ยาเส้นหมากพลู โอ้ สุดยอดค่ะ จ้าจ้าจ้า ตลาด บางลำพูเป็นย่านที่เก่าแก่ที่สุด ผู้คนตอนเช้าๆก็ยังไม่มีไม่มากนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนตลาดสด แต่ถ้า หลังจาก แปดโมงหรือเก้าโมงขึ้นไปก็จะเป็นตลาด พวกขายของเสื้อผ้า แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ นี่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาในหงำที่ ดังที่สุดในย่านบางลำพู ก็จะมีร้าน ขนมปัง ปาท่องโก๋ที่ อร่อยที่สุด แล้วก็ขึ้นชื่อที่สุดที่นี่นะคะ แล้วก็เก่าแก่ที่สุด เป็นร้านที่ เวลา มากับ ก็จะมากินที่นี่นะคะ อาหารเขาก็ใช้ได้ค่ะ
ป้านวลนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อ